เบสแล้ว
อ้าวเดินอีกแล้วโถกเถก ขาโถกเถกเดินดีๆเดินดีๆอย่าโชว์
โอ้ยเบสเบสอยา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 
ไม่ต้องโชว์มาก เอาเอาเอา
เร็วเบสเบสเร็ว
เดินหน้าถอยหลัง
เดี๋ยวบอกว่าแข่งเดินนานไง
เอาเอาเดินไปดิเดินไป เดินไปดีๆเดินไปดีๆลูก เดินดีๆ
แม่ดูนี่
หืม
เออหัก
เดินนานได้นี่แม่ดู
ดูดูนั่นแหละรองเท้าขาดไปหลายคู่แล้วเนี่ย
เจ้า
เล่นโถกเถกเนี่ยแหละ
แม่
ครับ
ดูนี่นะ
อาจะโชว์ท่าอะไร
แม่เท้าขาดอ่ะ
รองเท้าขาดอีกแล้วเนี่ยคู่ละร้อยห้าสิบก็ขาด
โอ้โห เล่นเยอะไปเลย
เออ ขาดเพราะเล่นอันนี้แหละเนี่ย โถกเถกเนี่ย เดิน มีเพื่อนเล่นนี่ชอบอันนี้เพื่อนมาตาม เพื่อนรุ่นพี่นะคะเพื่อนปสาม
ไอ้
เบเตอร์ปสอง
เดินนานเกินไปแล้ว เธอไปถึงหนึ่ง
อ่ะแถวตรงดิ แถวตรง
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยอ้าววิธีการลง
เย้นะเบสนางแล้วตามที่วางมา
ได้ได้เท่าไหร่
นี่อะไรนะ
อ่ะเปลี่ยนกัน
ได้ร้อยก็แบบ
เปลี่ยนกันเอาพี่อันดา พี่อันดาเล่นดิ
ได้ได้แล้วผมได้สองร้อยอ่ะ
เบเตอร์ถอยมา อ่ะอันดา
ผมได้สองร้อย
พี่อันดาตัวเล็กนะคะ
ผมได้สองร้อยเอาให้เกินนะหนึ่งสอง
อยู่ปสาม อ้าวนี่ อันดาแต่ก่อนนี่เล่นได้ไม่กี่ก้าวนะตอนนี้เขาเล่นบ่อย
อันดา อันดา ต้องทำอย่างนี้ดิ
ก็เดินได้
ไม่เอา เนี่ยเราก็ใช้ขาขวาทำใช่ไหม
<laughs> อันดายังไม่เก่ง